สวัสดีทุกคน ถามคำถามค่ะ ทุกคนรู้หรือไม่ว่าความมั่งคั่งที่มีคุณค่าที่สุดของมนุษย์คืออะไร เฮ้ๆฉันจะมาบอกให้ทุกคนค่ะ หนังสือเป็นความมั่งคั่งที่มีคุณค่าที่สุดของมนุษย์ค่ะ การอ่านหนังสือมากมายจะช่วยเพิ่มความรู้ของเรา งั้นวันนี้เรามาสร้างหนังสือเล่มใหญ่ด้วยกันเถอะ สร้างเสร็จแล้ว หนังสือของเราใหญ่มาก มันสามารถบันทึกความรู้มากมายได้ ทุกคนชอบการเล่นก่อสร้างของวันนี้หรือไม่ ถ้าอยากเรียนวิธีการเล่นก่อสร้างอื่นๆ ก็ติดตามช่องของฉันเถอะ